สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ 5% และมีแค่ 1% เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ 12-14 มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ 22 มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดร.เยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน 5% นั้น
วันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราจะเทรดทองคำยังไงได้บ้างนะคะ หลังจากที่มีการพุ่งตัวไปเจอกับ all time high นะคะ แล้วก็ราคาก็ทุบลงมาแบบเยอะมากเหมือนกันนะ จาก all time high สูงสุดข้างบนนะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยไปสูงสุดถึง 2942.53 เลยนะคะ ซึ่งเป็น all time high ในประวัติศาสตร์เลย เลขนี้เพิ่งมีแล้วก็เพิ่งมาเลยนะคะ รวมถึงมีการปิดแท่งเทียนแบบทุบลงมานะคะทุกคน เมื่อวานเนี่ยล่างสุดนะคะในการทุบลงมาได้เนี่ยประมาณ 6,000 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เช้าวันนี้มีการเด้งกลับขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ทุบลงมาต่อเช่นเดียวกันนะคะ แท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยก็มีการปิดแท่งเทียนเป็นแท่งสีแดง บ่งบอกถึงการมีแรงขายอย่างชัดเจนมากเลยเนาะ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่แบบเป็นเต็มแท่งอะไรมากมายนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการปิดแบบนี้นะคะ ก็ส่งผลให้กราฟนะคะ มีโอกาสที่อาจจะอยากปรับตัวลงต่อก็ได้เช่นเดียวกัน Time Frame Day แล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่า demand ที่น่าสนใจมีตรงไหนบ้างนะคะ ซึ่งกรอบ demand ของเขาเนี่ยก็จะอยู่กรอบตรงนี้นะคะ ราคาประมาณตรงนี้เลย แล้วก็กรอบล่างนะคะ ก็จะมีกรอบตรงนี้ด้วย อาจจะดูกว้างนิดนึงเนาะ ตีไว้ก่อนค่ะ ตีไว้ก่อน แล้วก็มี demand กรอบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ขอขยับไซส์เข้ามาอีกนิดนึง รวมถึงฝั่งซ้ายมือของโซนล่างๆที่บอกว่าน่าสนใจนะคะ เขาก็มีแนวรับราคาเหมือนกัน ตรงเนี้ยอดีตเนี่ยเคยเป็นต้านนะคะ แต่สุดท้ายเปลี่ยนมาเป็นรับแหละ ก็ตีไว้ก่อนได้เหมือนกันเนาะ ขอให้ราคากรอบแรกไว้ก่อนเลยนะคะ ที่มีโอกาสลงมาเจอนะคะ 2868 ถึง 2833 ชุดตรงนี้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นกรอบแรกเลยที่มีโอกาสปรับตัวลงมาได้นะคะ ไปดูต่อค่ะใน time frame 4 ชั่วโมงบ้าง ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะคะ เขาเดินทางเป็นขึ้นมาตลอดทั้งทางนะคะ แล้วก็ 4 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงแต่อย่างใดนะคะ แค่เหมือนกับมีการย่อลงมาเฉยๆเนาะ แต่การย่อลงมาเนี่ยก็ถือว่าย่อลงมาเยอะเหมือนกันนะคะ บางทีอาจจะอยากย่อมาหา demand ก้อนนี้แหละ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อก็ได้นะคะ ทีนี้เราลองดูซิว่ามี demand มี supply ตรงไหนน่าสนใจบ้างนะคะ demand ที่น่าสนใจก็จะมองว่าเป็นกรอบล่างตรงนี้เลยนะคะ ที่มีความน่าสนใจและมีโอกาส ปรับตัวลงมาได้นะคะ นะคะ ซึ่งกรอบล่างของเขานะคะ ในชุดตรงนี้เนี่ยที่มันเล็กลงกว่าเดิมนะคะ อยู่ในกรอบ 2854 ถึง 2834 นะคะ ก็ยังกว้างอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าปรับตัวลงมายังไงแล้วเนี่ยยังไงก็ควรที่จะรอ confirm เหมือนกันนะคะ ในกรอบตรงนี้เนาะทั้ง 2 กรอบตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ขอตีไปอีกหนึ่งจุดเลยค่ะ แนวรับราคาบางอย่างนะคะ เพราะว่าเห็นเขาเนี่ยมาทดสอบนะคะ ค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกันเนาะขอให้เป็นราคา 2870 ไว้เหมือนกันนะคะ มีการทดสอบติดต้านลงมานะคะ ขึ้นไปติดต้านลงมาและสุดท้ายก็ขึ้นไปยืนได้นะคะ จากตอนนี้เนี่ยแนวต้านก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นแนวรับราคาเรียบร้อยแล้ว ก็จะขอตีขอบบนนะคะ 2870 ไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดราคาลงมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่น่าสนใจในการพิจารณารอ confirm ในการเข้าเทรด buy นั่นเองเนาะ ไปต่อค่ะที่ 1 ชั่วโมง ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเห็นว่าเทรนเนี่ยพยายามที่จะปรับตัวลงมานะคะ เป็นเทรนขาลงให้ได้เลยนะคะที่ฟึบฟึบนะคะ มีโอกาสจะทำ low ต่ำลง หรืออาจจะมองเป็นภาพนี้ แล้วรอทำ low ต่ำลงแบบนี้ก็ได้นะคะ คือมีความก้ำกึ่งเหมือนกันนะว่า มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้เป็นเทรนขาลงแบบแล้วเรียบร้อยใน 1 ชั่วโมง หรือว่ายังนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นการแชร์สวิงกันนิดนึงเนาะใน 1 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยขอตี demand ไว้ก่อนเลย demand ก้อนนี้นะคะ เป็น demand อีกหนึ่งก้อนที่น่าสนใจ มีแนวรับฝั่งซ้ายชัดเจนนะคะ ซึ่งตรงนี้อยู่แถว 2880 นะคะ ซึ่งกรอบราคาก็ 2880 ถึง 2874 กรอบตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าปรับตัวลงมาเนี่ยรอนะคะ รอ confirm เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะว่า ตอนนี้ที่กำลังรออยู่เนี่ยมี confirm รูปแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งกรอบตรงนี้เนี่ยก็ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาแล้วเด้งได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะลงลึกมาหา 2854 เนี่ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูกันไปเนาะ เพราะว่าจากภาพปัจจุบันชุดนี้นะคะ คิดว่ามีโอกาสจะรอ confirm เป็นพฤติกรรมย้ำ high นะคะ แล้วเด้งขึ้นไปนะคะ ปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้ายืน 2870 กับ 2870 ไม่ได้เนี่ย อาจจะหา sell ลงมาหา demand ก้อนล่างแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เดี๋ยววาดให้ทีละจุดเลย รอพฤติกรรมย้ำ high นะคะ รอ buy หรือจะรอเป็นภาพ QM buy ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ส่วนตรงนี้ถ้าปิดแดงฟึบ TP เราและแล้วก็ปิดแดง แบบนี้นะคะ หมายความว่าทดสอบ 2880 ยืนไม่ได้ มีโอกาสจะขึ้นไป test แบบนี้ ให้เราได้ sell นะคะ ลงมาอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ แบบนี้ นะคะ ซึ่งชุดตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอให้มีการปิดแดง confirm แบบนี้เหมือนกัน ถึงจะ sell ลงมาได้นะคะ ก็อาจจะต้องเช็คเรื่องของโมเมนตัมเข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยนะคะ แต่สุดท้ายถ้าเกิดย้ำ high นี้แล้วไปเลยนะคะ แล้วไปทันทีนะคะ เราอาจจะได้เห็นภาพนี้กันใน 30 นาทีน่าจะเห็นชัดนะคะ ชึบชึบอ่ะ มีย้ำ high confirm ลงมาชุดตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ time high เหนือกว่า swing high ก่อนหน้า ม้วนตัวลงมาปรับเปลี่ยนเป็น QM buy แบบเนี้ยต่อไปเลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีทั้ง 2 มุมมองเลย ทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าณหน้าเทรดตรงนั้นอะแสดงอะไรให้เราเห็นนะคะ แล้วก็ใน time frame ย่อย พวกใน time frame M15 เนี่ย ตอนนี้เนี่ยกำลังรอ confirm นะคะ ในการเทรดด้วยพฤติกรรมย้ำ high อยู่เช่นเดียวกันนะคะ มีโอกาสจะลงมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ลงมาแล้วสร้างสวิงใหม่ต่างๆเนี่ย อาจจะรอ confirm ชุดใหม่ อาจจะเป็นรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ high เท่าๆกันแบบนี้ลงมาแล้วค่อยพิจารณา buy นะคะ หน้าที่ของเราคือตั้ง alert ไว้เลย นะคะ เดี๋ยวถ้าปรับตัวลงมาก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความน่าสนใจมากๆในการ buy ขึ้นไปนะคะ อย่าลืมเช็ค profit margin นะคะที่ PSL ที่ชัดเจน และถ้ายืน 2880 ไม่ได้ sell ลงมา ถ้าเกิดยืน 2870 ไม่ได้ก็ sell ลงมาเหมือนกันนะคะ มาหา demand ก้อนล่างนี้นะคะ น่าสนใจมากวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากฝากทุกคนเอาไว้ มีทั้ง2หน้าเลย มุมมองหน้า buy แล้วก็หน้า sell นะคะ อย่าลืมไปตีกรอบตีโซนนะคะ ให้เหมือนกันเนาะ เราจะได้มองกรอบมองโซนคล้ายกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ 5% และมีแค่ 1% เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ 12-14 มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ 22 มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดรเยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน 5% นั้น